ยวเดี๋ยวสิเว้านิทานเด้อก่อนสิฟังนิทานเอาลูกหลาน ท่องอาขยานหลวงพ่อเด้อว่าจังไดเกาะ ยามยังน้อยให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปภายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่น ไผผู้คว่ำโหตื่นเงินเบี้ยบอกแก่นทงเจือเอาจำเอาเด้อลูกหลานเด้อเป็นคนโหผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนโหผู้ดีของครูบาอาจารย์เด้อ มันมีนิทาน <laughs> มันมีนิทาน นิทานเรื่องนี้ฟังให้ดีเด้อ เป็นนิทาน ที่ให้ข้อคิดได้ดีเรื่องหนึ่งคือกัน เพิ่นเว้าถึงปุ่นในสมัยครั้งพระเจ้าพรหมทัตในอดีตกาล ตอนนั้นกะพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยเล่า เสวยสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี และกะในเทื่อนั้นที่หมู่บ้านชายแดนหม่องหนึ่งในแคว้นกาสีเนี่ย ชาวบ้านจำนวนหลาย ได้ประกอบอาชีพสร้างไม้เฮ็ดเตียงเฮ็ดตังเฮ็ดปักตูเฮ็ดฝาเฮือนและก็งานฝีมือทุกชนิด เมื่อหนึ่ง ขณะที่สร้างไม้ผู้นี้เล่าหัวบ่มีผมว่าจันไป เว้าง่ายๆก็คือเล่าหัวล้านนั่นละ <laughs> สร้างไม้ผู้นี้เล่าหัวล้านเอาเว้าหลอนๆซะดอกเราเป็นสร้างไม้หัวเล่าล้าน กำลังตากไม้แห้งเพื่อที่สินำไปเฮ็ดงานสร้างให้มันได้คุณภาพดี เป็นที่ต้องการของลูกค้าตามที่ตกลงกันไว้ ปรากฏว่าในขณะที่เรากำลังเฮ็ดงานอยู่หัน มันมียุงโตหนึ่ง บินมาจับที่หัวของเรา และก็กัดหัวของเรานั่นด้วยจะง่อยปากเพื่อที่สิดูดเลือดกิน สร้างไม่เราก็รู้สึกเจ็บปวดและก็รำคาญยุงโตนั่นอย่างยิ่ง ก็เลยได้บอกลูกไส้ที่นั่งอยู่ใกล้ๆบอกว่าลูกว่าซั่นลูกเอ้ยว่าซั่น ยุงมันกัดหัวพ่อเนี่ยเจ็บคือจังกับถือแท่งด้วยหอกเนี่ย ขายุงซะลูกว่าซั่น เป็นจังไดล่ะ ลูกพ่อได้ยินพ่อเว้าจังซั่นก็เลยบอกพ่อว่า อีพ่ออีพ่ออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวข่อยสิฆ่ามันด้วยการตบเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะว่าซั่นมันป่วยไอ้กะล่ายุงเนี่ยตบเทื่อเดียวเท่านั้น เว้าเสร็จเรียบร้อยลูกชายสั่งไม่ก็หาอุปกรณ์ที่สิขาดยุงโตนั้น เหลือไปเห็นขวงเล่มบักใหญ่ที่พอว่างไว้ไกลๆก็เลยได้หยิบขวานเล่มนั้นขึ้นแล้วก็ยืนอยู่ข้างหลังพอเงื้อขวานขึ้นสุดแขนทั้งสองแล้วก็ฟันลงไปที่ทั้งหัวของพอด้วยตั้งใจว่าสิฆ่ายุงให้ตาย แต่ว่าเจ้ายุงโตนั้นมันได้บินหนีไปแล้วขวานก็เลยกระทบกลางหัวของพ่อเจ้าของยังจังเลยจนกระทั่งหัวแยกออกเป็นสองซีกเหตุให้สร้างไม่ถึงแก่ความตายในหมองหันเอง ลูกชายช่างไม้เมื่อเห็นเหตุการณ์จังสั่นก็ตกใจย่านโตสั่นจึงได้ส่งเสียงฮ้องออกมาด้วยความเสียใจที่เป็นเหตุเหตุให้พ่อตาย ส่วนบรรดาช่างไม้ทั้งหลายพ่อหูเรื่องกับพากันมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของช่างไม้นั้น บางคนก็เว้าว่าช่างไม้เนี่ยตายด้วยเหตุอันบ่สมควร ลูกช่างไม้นี่จังแม่นบ่มีปัญญาในการฆ่ายุงมันก็เลยเป็นจังซี่เหตุการณ์จังซี่เนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้น ลังผู้ลังคนก็เว้าบอกว่าลูกช่างไม้เฮ็ดกรรมนี่ บ่แม่นว่าเขามีเจตนาได้ เขาบ่ได้เฮ็ดด้วยเจตนาการตายของช่างไม้เนี่ยมันเป็นกรรมของเขาเองบางคนก็เว้าจังซั่นนะ ในเวลานั้นบัดนี้พระโพธิสัตว์ซึ่งมีอาชีพเป็นพ่อค้า ได้ผ่านมาเห็นเหตุการณ์นั้น ก็เลยคิดว่า <coughs> คนที่เป็นปัจจามิตร หรือว่าคนที่เป็นศัตรูกันเนี่ย แต่ว่าเป็นบัณฑิตเนี่ยคือหูจักดีหูจักชั่วนี่ก็ยังดีกว่า เพราะคนเป็นปัจจามิตรนั่นมันยังเกรงกลัวอาญาแผ่นดินบ่ถึงกับฆ่ามนุษย์ได้ จากนั้นก็ได้เว้ากับคนเหล่านั้นว่าท่านทั้งหลายท่านทั้งหลาย การตายมันก็เป็นธรรมดาของชีวิตบ่มีผู้ใดอยากประสบพบพ้อแต่ว่าก็ต้องประสบพบพ้อนำกันสู่ผู้สู่คนสิเร็วหรือช้าก็เท่านั้นละ ช่างไม้นี่ได้ตายไปแล้วขอท่านทั้งหลายจงตั้งสติอย่าเศร้าโศกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ว่าจงใส่สิ่งที่เกิดขึ้นนี่เตือนตนให้ดำรงอยู่ด้วยความบ่ประมาทเถิด หลังจากพิธีศพช่างไม้ผ่านไปแล้วช่างไม้ทั้งหลายก็ปรึกษาหารือกันถึงวิธีการกำจัดยุงที่ถูกต้องและก็อบรมสั่งสอนบุตรธิดาให้ปฏิบัติตามนั้นเพื่อบ่ให้เกิดเหตุการณ์จังซี่ขึ้นอีกโดยบ่ได้มีการลงโทษลูกของช่างไม้เพราะว่าการเหตุการณ์ทำอันนั้นก็โดยหูเท่าบ่ถึงการ เมื่อหนึ่งบาดนี้ ได้มีช่างไม้ผู้หนึ่ง ได้ถามพ่อค้าโพธิสัตว์นั่นล่ะโดยปรารภ นี่แหละเหตุที่เกิดขึ้นนั่นล่ะ บอกว่าข้าแต่ท่านบัณฑิตการตายของช่างไม้เนี่ยมันเป็นการตายที่บ่สมควรสิเป็นกรรมแก่ผู้เฮ็ดผู้ทำหรือบ่นอก พ่อค้าโพธิสัตว์ก็เลยเว้าบอกว่าลูกของช่างไม้เนี่ยมันยังเป็นเด็กน้อยบ่มีปัญญาแก้ปัญหาคือจังกับผู้ใหญ่ เขาตั้งใจที่สิฆ่ายุงที่จับทั้งหัวของพ่อก็เลยใส่ขวนจามลงไปมันเป็นเหตุให้พ่อของเขานี่ตายการเหตุการณ์ทำของเขาเนี่ยบ่ได้มีเจตนาฆ่าพ่อของเขา เพราะฉะนั้นจึงบ่เป็นบาปกรรมในข้อนี้แต่ว่าถึงบ่เป็นบาปกรรมเพราะบ่มีเจตนาการเหตุการณ์ทำของเขาก็บ่ถูกต้องบัณฑิตทั้งหลายก็บ่สรรเสริญ เพราะว่ามันเป็นการทำของคนที่เขลาคนที่ บ่มีปัญญาบ่มีจิตวิญญาณมันก็เลยเฮ็ดให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายแก่ผู้อื่นได้ว่าซั่น สร้างไม่ก็เลยถามอีกบอกว่าข้าแต่ท่านบัณฑิตการฆ่าสัตว์เล็กๆน้อยๆบ่ว่าสิเป็นการฆ่ายุงฆ่ามดเป็นต้นมันสิเป็นบาปหรือบ่ประการใดว่าซั่น พ่อข้าโพธิสัตว์เพิ่นก็เลยบอกว่าซื่อว่าการฆ่าทุกชนิดเนี่ยมันก็ล้วนผิดศีลทั้งนั้นล่ะบ่ว่าสิเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือว่าสัตว์ใหญ่โตปานใด บ่ว่าสิฆ่าด้วยเหตุใดมันก็ล้วนผิดทั้งหมดบ่มีการยกเว้น ส่วนสิบาปหน่อยบาปหลายนั่นมันก็เป็นอีกกรณีหนึ่งถ้าแม้ว่าฆ่าสัตว์หน่อยที่บ่มีคุณอย่างเช่นยุงอย่างเช่นมดเป็นต้นมันก็บาปน้อยแต่ว่าถ้าฆ่าสัตว์ใหญ่ๆที่มันมีคุณ มันก็บาปหลาย ส่วนกรณีการฆ่าที่เป็นบุญมีอย่างเดียวตอนนั้นก็คือนั่นละฆ่าความโกรธของเจ้าของจังซั่นละ อันนั้นเป็นบุญถ้าผู้ใดฆ่าความโกรธได้เนี่ยเป็นบุญว่าซั่นขอท่านทั้งหลายจงอย่าได้ประมาทเด้อว่าซั่น เมื่อพ่อข้าโพธิสัตว์เว้าจังซี่โลกสร้างไม่ ก็เลยได้เว้าขึ้นบอกว่าโอ้ยข้าแต่ท่านบัณฑิตข้าพระเจ้าเป็นเด็กน้อยมีปัญญาหน่อยเกิดกระทำสิ่งที่บ่รอบคอบ รู้เท่าบ่ถึงการขอท่านจงบอกวิธีดำเนินชีวิตแก่ข้าพเจ้าได้ท้อว่าแต่ พ่อข้าพระโพธิสัตว์ เพิ่นเป็นพระโพธิสัตว์เพิ่นก็เลยเว้าขึ้นบอกว่าเจ้าเด็กน้อยเอ้ยธรรมดาเด็กน้อยมีปกติเป็นกันจังสั้น เด็กน้อยจึงต้องมีผู้ใหญ่ปกครองแนะนำพร่ำสอนให้หูจักในการดำเนินชีวิตเมื่อผู้ใดหวังดีแนะนำแล้วก็ควรรับฟังและก็นำไปปฏิบัติตามเด้อมันจึงสิเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง เด็กน้อยควรหูดีสามารถดีและก็ประพฤติดีเพราะว่าทั้งสามประการนี้มันเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำเนินชีวิตกรณีที่เกิดขึ้นขอให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจตนเองว่าอย่าเฮ็ดอย่าทำอีหยังด้วยความประมาทขอให้ระลึกอยู่เสมอว่าศัตรูผู้มีความหูประเสริฐกว่ามิตรผู้ปราศจากความหูนี่บ่ประเสริฐเลย โลกใต้ของฟังไม่ก็เลยถามต่อไปบอกว่าข้าแต่ท่านบัณฑิตคำว่าศัตรูผู้มีความหูประเสริฐกว่ามิตรผู้ปราศจากความหูบ่ประเสริฐนี่มันหมายความว่าจังไดข้าพเจ้านี่บ่ฮู้จักความหมายอธิบายความให้ฟังแหน่ว่าซั่น พ่อข้าโพธิสัตว์เพิ่นก็เลยเว้าขึ้นบอกว่าเจ้าเด็กน้อยเอ้ยคำว่าศัตรูผู้มีความหูประเสริฐกว่านี่ก็หมายความว่าคนที่เป็นศัตรูต่อกันนั่นเวลาสิประกอบพฤติกรรมทำชั่วอีหยังเขาก็ยังย่านยังกลัวอาญาแผ่นดินอยู่บ้างเพราะเขามีความหูอยู่ว่าอีหยังผิดอีหยังถูก ส่วนมิตรผู้ปราศจากความหูบ่ประเสริฐเลยนั่นก็หมายความว่าคนที่ฮักใคร่ชอบพอกันนั่นประกอบกิจการเวียกงานนำกันแต่ว่าบ่มีความหูในกิจการเวียกงานที่เฮ็ดที่ทำในคำที่เว้าบ่ฮู้ว่าอีหยังถูกอีหยังผิดนั่นคนประเภทนี้มันอันตรายเพราะว่าอาจสิเฮ็ดอีหยังเสียหายได้หลายกว่าคนประเภททำอิฐ เนื่องจากความบ่ฮู้ หรือว่ามันฮู้เท่าบ่ถึงการแล้วก็ขืนทำนั่นละ พ่อข้าโพธิสัตว์พอตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยก็ขอโตไปแสวงหาสินค้าที่ยังขาดอยู่พอได้สินค้าตามต้องการแล้วก็ออกเดินทางไปหม่องอื่นเนี่ยต่อไปเนี่ยล่ะออกตนญาติโยมสุโปโสคอน ข้อคิดนิทานจากคตินิทานชาดกเรื่องนี้เนี่ยมันสอนให้เฮาฮู้จักอีหยังออกตนญาติโยม <coughs> นิทานเรื่องนี้เนี่ย มันสอนให้เฮาฮู้ ว่าคนที่เฮ็ดที่ทำอีหยังบ่ผิดหรือว่าผิดหน่อย หรือว่าทำอีหยังประสบความสำเร็จนั่นเป็นเพราะเขามีคุณสมบัติหลายประการหนึ่งในหันก็คือ มีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่เฮ็ดที่ทำนั่นเป็นสำคัญแต่ว่าถ้าเรื่องนั้นเขาบ่ฮู้มาก่อนเขาก็ต้องสอบถามผู้ที่ฮู้เมื่อแน่ใจแล้วก็จึงลงมือปฏิบัติ ความผิดพลาดจึงสิบ่เกิดขึ้น ในทางพระศาสนาเพิ่นสรรเสริญย่อย่องปัญญาก็คือความรู้ไว้หลายอย่างอย่างเช่นเว้าไว้ว่าปัญญานี่มันเป็นแสงสว่างในโลก ความได้ปัญญานี่มันเฮ็ดให้เกิดสุข <coughs> ปัญญาเป็นรัตนะเป็นแก้วของนรชน ในขณะเดียวกันกะทำนี้คนที่เฮ็ดอีหยังโดยขาดปัญญาไว้หลายประการคือกัน คือดังกับในชาดกเรื่องนี้กะทำนี้คนบ่มีปัญญายังชัดเจน ดังที่บอกว่ามีศัตรูผู้ประกอบด้วยปัญญายังดีกว่ามิตรผู้บ่มีปัญญา มิตรผู้บ่มีปัญญานี่มันสิดีอีหยัง เพราะว่าปัญญามันยังเฮ็ดให้ศัตรูฮู้ว่า อีหยังผิดอีหยังถูกอีหยังมีโทษอีหยังบ่มีโทษ ส่วนคนบ่มีปัญญาที่บ่ฮู้บ่เข้าใจอีหยังเลยจึงเฮ็ดอีหยังคือจังกับคนตาบอดฉะนั้นจึงหาทางเจริญได้ยากจังใดก็ตามการที่เพิ่นเว้าไว้แสดงไว้จังซี่เนี่ยเพิ่นต้องการ ให้เฮานี่ได้ใส่ปัญญาจังซั่นนะบ่แม่นว่าเพิ่นต้องการให้คนเป็นศัตรูต่อกันได้บ่แม่นจังซั่น แต่ว่าเพิ่นเว้าไว้เพื่อยกย่องปัญญาจังซั่นนะ นี่ล่ะ ขอให้เฮาได้มีสติขอให้เฮาได้มีปัญญาทำอะไรก็ให้มีสติมีปัญญาอย่าเฮ็ดอีหยังไปแบบทื่อๆจังซั่นนะถ้าบ่ฮู้ก็ให้ถามจังซั่นล่ะอย่าไปเฮ็ดคือจังกับนี่แหละลูกไส้ของสร้างไม้จังซี่ล่ะพอบอกว่าตียุงไอ้ไล่ยุงฆ่ายุงมันอยู่ตั้งหัวพอนี่นะว่าซั่น เด็กน้อยมันคิดบ่ถึงไปเอาขวานมาฆ่ายุงมันบ่แม่นแม่นบ่ล่ะญาติโยม ขี่ช้าง จับตั๊กแตนจังซั่นล่ะมันบ่แม่นแนวแม่นบ่ล่ะญาติโยม ย้อนว่ามันเป็นเด็กน้อยจังซั่นล่ะเอ้ยเนาะนิทานเด้ฟังนิทานญาติโยมสมบูรณ์โซคอนนิทานเรื่องนี้ก็ลองนำไปเป็นข้อคิดเบิ่งกันแล้วกันเป็นนิทานชาดกเป็นนิทานแต่เก่าแต่ก่อนผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเล่าสู่กันฟังเนาะให้มีชีวิตที่มีปัญญานั่นล่ะอย่าเฮ็ดอีหยังด้วยความขาดปัญญา มีปัญญา